สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนก็เป็นอาทิตย์สงกรานต์นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ Seub Talk ก็อยากจะถือโอกาสนะครับ นำเรื่องของอาจารย์รตยาจันเทียร ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการอนุรักษ์ แล้วก็เป็นปูชนียบุคคลของพวกเราชาวมูลนิธิสืบนะครับ มาเล่าให้ฟัง ซึ่งสิ่งที่ผมจะเล่าวันนี้ก็คือคำกล่าวที่ผมได้รับชวนนะครับ ไป กล่าวเขาเรียกว่ากล่าวมุทิตาจิตนะครับ ให้อาจารย์ในโอกาสที่อาจารย์อายุ เก้าสิบ นะครับ อาจารย์อายุ เก้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ อาจารย์เกิดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบสี่ นะครับ ที่จำได้เพราะว่า คุยกับอาจารย์บ่อย อาจารย์บอกว่าอาจารย์เกิดก่อนปีที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ปีหนึ่งนะครับ ก็เป็นคนที่ได้ข้ามยุคนะหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ เลื่อนการจัดมุทิตาจิตนะครับ โดยการเคหะแห่งชาติ มาตั้งแต่เดือนธันวาครั้งนี้เห็นอาจารย์พูดบนเวทีว่า ไม่อยากเลื่อนแล้ว เพราะว่าก็ไม่รู้ว่านะครับว่าจะตายเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเลื่อนดีกว่านะฮะ ก็เพราะว่าอาจารย์ก็ทำหนังสือเสร็จแล้วด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือรัตยา เก้าสิบ ซึ่งก็ตั้งใจว่าจะทำเพื่อจะมอบตอนงานวันเกิดนะครับ ปกติอาจารย์ไม่ค่อยจัดหรอกครับ มีแต่คนอื่นจัดให้ แล้วที่สำคัญก็คือเล่มนี้ อาจารย์บอกว่าไว้แจกงานศพด้วยนะครับ นี่คือวิธีการเตรียมตัวตายที่เป็นมรณสติของ อาจารย์รัตยาจันเทียรนะครับ ผมเองก็ เต็มใจอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะ มีความตั้งใจนะครับ ที่จะไปพูดงานนี้ให้กับการเคหะนะครับ เพราะว่าอาจารย์เป็นผู้ว่าการเคหะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ จริงๆพร้อมกับการเป็นประธานมูลนิธิสืบเลยนะครับ นะครับ ในปีนั้นแล้วก็เป็น งานที่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นความรักนะครับ แล้วก็ คนที่เคยร่วมงานกับอาจารย์ทุกคนเนี่ยแสดงออกซึ่งความรักต่ออาจารย์นะครับ แล้วก็มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะฮะ แล้วก็ ส่วนของผมเนี่ยเขาก็มอบหมายให้พูดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหลังจากที่อาจารย์เกษียณอายุจาก การเคหะแห่งชาตินะครับ ก็เข้าไปก็มีแต่สถาปนิกนะครับ มีแต่คนที่เคยร่วมงานกับอาจารย์นะครับ แล้วก็ท่าน อดีตผู้ว่านะคนที่แล้วนะครับ ผู้ว่าชวนพิษเป็นแม่งานนะครับ ท่านผู้ว่าชวนพิษฉายเหมือนวงนะครับ แล้วก็ <coughs> ผมก็ค่อนข้างจะ ประหม่านะครับ พอเดินขึ้นไปเนี่ย เป็นเวทีที่ท่านผู้ว่าการเคหะ ซึ่งอายุลดหลั่นจากอาจารย์มาไม่มากเนี่ยครับ นั่งกันนะครับ แน่นอนแล้วครับ งานนี้ชมรมผู้อาวุโสนะครับ สมาคมสโมสรการเคหะแห่งชาติก็เป็นเป็นผู้จัดงานอย่างเป็นทางการนะครับ ผมคิดมาตลอดนะฮะจริงๆเขาให้แต่งโทนสีฟ้าด้วยนะผมมัวแต่คิดว่าผมจะพูดเรื่องอะไร นะครับก็จะพูดเรื่อง เอ๊จะพูดสามสิบ สามสิบปีนะครับสามสิบปีประมาณนั้นที่อาจารย์อยู่กับมูลที่สืบมานะครับ ก็คิดแต่เรื่องนั้นนะครับเพราะว่า ระหว่างทางไปก็คิดแต่เรื่องว่า ผมอยากจะทำเป็นกราฟแบบนี้นะฮะ ว่า สรุปให้ ชาวการเคหะนะครับผู้เคยร่วมงานอาจารย์ฟังว่าจริงแล้วเนี่ยอาจารย์เป็นประธานตั้งแต่ ปีสามสามซึ่งน่าจะพร้อมกับการเป็นผู้ว่าการเคหะนั่นแหละนะครับตอนนั้นก็ แล้วก็อีกสองปีปีกว่าๆก็เกษียณอายุนะครับตอนนั้นก็มี ข่าวที่คุณสืบนะคะเสถียรยิงตัวตายที่ห้วยขาแข้งเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่เรารู้กันดีนะครับแล้วต่อจากนั้นเส้นสีฟ้ากับเส้นสีเขียวนะครับ ก็เป็นช่วงหลังจากที่อาจารย์มีผลงานจากการเคหะแห่งชาตินะครับรูปข้างบนเนี่ยเป็นทีม ทีมมูลที่สืบทีมแรกนะครับเทียนเปที่ถือว่าเป็นเจ้าน้องๆเจ้าหน้าที่ส่วนรูปหลังนี้ก็เป็นค่อนข้างจะเป็นปัจจุบันแล้วล่ะไม่ได้ปัจจุบันเป๊ะแต่เป็นรูปที่ผมรู้สึกว่าอาจารย์ยิ้มอย่างมีความสุขกับน้องๆที่อายุห่างกันประมาณห้าสิบปีนะครับ ก็ผ่านมาสิบ ยี่สิบ สามสิบปีผมก็เลยคิดเรื่องที่จะพูดว่าเป็นเรื่องของ สามทศวรรษนะครับ รูปนี้เป็นรูปที่อาจารย์รัตยานะครับ บอกว่า จะไปเดินไปที่ดอยเชียงดาวนะครับแล้วก็เดินไป ไม่ถึงครึ่งทางแล้วครับก็บอกว่าเดินไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวจะเป็นภาระคนอื่นนะครับแล้วก็ขอกลับก็ไปได้ไกลพอสมควรนะครับก็ยังใจสู้อยู่ปีที่ไปนี่ก็เก้าสิบ เก้าสิบบวกหนึ่งเดือนประมาณนี้นะครับ ในระหว่างที่ผมขึ้นไปบนโพเดียมเนี่ย ผมไม่ได้เตรียมเรื่องที่จะพูดเรื่องนี้เลยนะฮะ คือผมคิดถึงเรื่อง เรื่องหนึ่งคืออาจารย์เป็นสถาปนิกอาจารย์ฝากผลงานอะไรไว้ไหม อาจารย์เคยเล่าให้ผมฟังซึ่งผมมั่นใจว่าไม่ค่อยมีใครรู้ครับว่า ผลงานการออกแบบ อนุสรณ์สถานสืบนาคะเสถียรซึ่งประกอบไปด้วยรูปปั้นคุณสืบนะครับประกอบไปด้วยบ้านพักหลังเก่าหลังนั้นที่อนุรักษ์ไว้แล้วก็ อาคารอาคารประชุมหอประชุมนะครับแล้วก็ทางเดินที่เป็นเสมือนกลีบกุหลาบแล้วก็บันไดแปดขั้นที่เชื่อมโยงถึงกันเนี่ยนะครับอาจารย์ไม่ได้ออกแบบแต่อาจารย์เป็นคนที่ประสานงาน แต่ว่าฝีไม้ลายมือของสถาปนิกที่ออกแบบเนี่ยอาจารย์เคยเล่าให้ผมฟังว่าอาจารย์ออกแบบฐานที่รองรับรูปปั้นคุณสืบ นะครับแล้วพอหัวหน้าชัชวาลพิษดำขำเนี่ยนะครับมาทำกิจกรรมตอนภายหลังเนี่ยนะครับหลังจากที่อนุสรณ์สถานสร้างเสร็จสำเร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ย หัวหน้าชัชวาลก็คิดกิจกรรมให้เจ้าหน้าที่ห้วยขาแข้งเนี่ยนะครับ นำก้อนหินจากหน่วยพิทักษ์ป่าต่างๆเนี่ยเอามาวางไว้ที่ฐานนะครับผมไม่ทราบว่าพี่ชัดทราบหรือเปล่าว่าฐานเนี่ยเป็นส่วนเดียวที่อาจารย์รัตยาออกแบบแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่เป็นไรครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังก็เลยเล่าถือโอกาสเล่าให้ชาวการเคหะฟัง แล้วผมก็เมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยผมยังเห็นกระดาษ tracing กระดาษไขที่อาจารย์เขียนแบบอยู่เลย ผมไม่ทราบว่าแผ่นนั้นอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาดู แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับถ้าเจอไม่เจอก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็คือเป็นงานที่ผมคิดว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าจะมีความสำคัญต่อไปที่ผมเพิ่งคิดได้ตอนที่ขึ้นไปบนโพเดียม แล้วผมก็มาคิดถึงว่า งานแรกๆที่อาจารย์สนับสนุนให้เกิดขึ้นนะครับที่การอนุรักษ์ห้วยขาแข้งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือศูนย์วิทยุมรดก โลกห้วยยู่ยี่นะครับก็คือระบบสื่อสารที่ทำให้เจ้าที่ห้วยขาแข้งเนี่ย จะไปเดินป่าอยู่ที่ไหนก็สามารถใช้วิทยุสื่อสารถึงกันได้นะฮะเป็นสถานีทวนสัญญาณที่บนเขาสูงเรียกเขายู่ยี่ที่หน่วยพิทักษ์ป่า นะครับปรากฏว่าสิ่งที่คาดไม่ถึงคือพอทำระบบนี้เสร็จเนี่ย คนที่เขาใหญ่คนที่ภูเขียวคนที่ดอยอินทนนท์ทางภาคใต้ผมไม่ทราบว่าไปถึงไหน กลับ สามารถที่จะติดต่อศูนย์วิทยุนี่ได้เกือบทั้งประเทศเลยครับ นี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่คาดไม่ถึงเลยนะครับแล้วก็ได้ใช้ ศูนย์วิทยุที่ยู่ยี่เนี่ยนะครับในการทวนสัญญาณในการติดต่อสื่อสารในช่วงสามสิบกว่าปีที่แล้วมา สองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งคิดได้ว่ามันมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่เรื่องหนึ่ง ทั้งในเรื่องของฐานผมเรียกว่าฐานรองรับเจตนารมณ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ใหญ่ก็คือรูปปั้นคุณสืบเนี่ย ฐานเนี่ยนะครับไม่มีใครเห็นแล้วเพราะถูกก้อนหินบังแต่ยังทำหน้าที่ความแข็งแกร่งเป็นรากฐานที่มั่นคงอยู่เสมอมาแม้ไม่มีใครเห็น เช่นเดียวกับพลังนะครับของ คลื่นสื่อสารสถานีวิทยุที่อยู่บนยอดเขาสูงที่ไม่มีใครเห็นคลื่นนี้เหมือนกันแต่ทรงพลังมากครับในการ ส่งมอบ ศรัทธาส่งมอบ จิตใจต่างๆที่เรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยส่งออกไปทั้งสองสิ่งนี้เหมือนกัน หนึ่งเป็นรากฐานที่แข็งแกร่ง แต่เป็นพลังที่แผ่กว้างไกล คนที่ปั้น รูปปั้นนะครับรูปปั้นของคุณสืบนะคะเสถียรเนี่ยนะครับ ก็เป็น เป็นอาจารย์เสวตเทศธรรมส่วนคนที่ ทำออกแบบภาพรวมของอาคารนะครับก็เป็นบริษัทแปลนโดยพี่จุพี่คลองศักดิ์จุฬามรกตนะครับก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ศูนย์มรดกโลกห้วยยู่ยี่นี่ก็เป็นงานอันนี้เป็นงานรูปธรรมชิ้นแรกๆที่ทำให้จิตใจของนักอนุรักษ์เนี่ยมีจุดศูนย์รวมขึ้นมานะครับ เนี่ยผมถ้ามีสัญลักษณ์เนี่ยหลังจากห้วยขาแข้งเนี่ยเป็นที่รู้จักเนี่ยนะครับพอมีอนุสรณ์สถานที่อาจารย์รัตยาเป็นคนระดมเงินเป็นคน ควบคุมการก่อสร้างจนสำเร็จแล้วก็มอบให้นะครับมอบให้กรมป่าไม้ในขณะนั้นดูแลนะครับเนี่ยเป็นผลงานแล้วก็ในระหว่างนั้นก็พัฒนาในเรื่องของระบบ สิ่งแวดล้อมศึกษาการอนุรักษ์ป่านะครับแล้วก็พัฒนากองทุนเพื่อผู้พิทักษ์ป่าขึ้นมานี้เป็นทศวรรษที่หนึ่ง นะครับตอนนั้นสวัสดิภาพสวัสดิการของผู้พิทักษ์ป่าก็ถูกพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็มีคนเอาใจใส่มากขึ้นตามสมควรนะครับ สิบปีต่อมาให้หลังเนี่ยนะครับ ตอนนั้นอาจารย์รัตยา ไม่รับตำแหน่งประธานนะครับอาจารย์สุรพลสุดารามาเป็นประธานแทน นะครับก็เราดำเนินการโดยคณะกรรมการนะฮะกรรมการก็เลือกอาจารย์สุรพลอาจารย์รัตยาบอกสิบปีพอแล้ว นะครับแต่บังเอิญว่าอาจารย์สุรพลเสียชีวิตหลังจากดำรงตำแหน่งประธานได้สาม สองปีกว่าๆเท่านั้น นะครับก็กรรมการก็มีมติขอให้อาจารย์รัตยากลับมาอาจารย์อยู่ต่อมาอีกสิบสองปี อาจารย์อยู่มายี่สิบสองปีที่เป็นดำรงตำแหน่งประธานนะครับแต่จริงๆอาจารย์ก็เหมือนอยู่มาตลอดนะครับเพราะอาจารย์ก็ยังเป็นประธานที่ปรึกษาอยู่จนถึงปัจจุบัน จากห้วยขาแข้งหรือจากการอนุรักษ์ทุ่งใหญ่นเรศวรซึ่งได้เป็นมรดกโลกในปีสองห้าสามสี่ครับคุณสืบเขียน เขาเรียก nomination เสนอยูเนสโกไว้ประเทศไทยก็ไปเสนออาจารย์รัตยาก็มีส่วนอย่างยิ่งในการดูแลมรดกโลกข้ามทศวรรษมา จากพื้นที่รูปธรรมที่ทำให้รักสามารถรักษาทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งไว้เป็นตัวอย่างหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับอาจารย์รัตยามีแผนที่ป่าตะวันตกซึ่งเป็นแผนที่สเกลหนึ่งต่อ สองแสนห้าหมื่น นะครับแล้วก็ขีดลอตเตอรี่ปากกาลอตเตอรี่โดยมือคุณสืบใส่กรอบไว้ติดไว้อาจารย์ก็เริ่มทำงานเรื่องกลุ่มป่าตะวันตกเพราะคุณสืบนาคะเสถียรบอกว่าถ้าเราจะรักษาทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งไว้ได้เนี่ยต้องรักษาไว้ทั้งกลุ่มป่านะครับโดยขนาดโดยการเป็น buffer zone นะครับหลายๆอย่างอาจารย์ก็เข้าไปมีส่วนอย่างยิ่งในการศึกษาพวกสัตว์ป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเสือเสือดาวเสือดำเสือโคร่งเนี่ยครับคุณศักดิ์สิทธิ์สิมเจริญตอนหนุ่มๆนะครับจับเสือดำนะครับใส่ปลอกคอนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออาจารย์ยาดำเนินการทำงานกับคน นะครับทำงานกับชุมชนในป่านะแต่ตลอดช่วงสองทศวรรษในโครงการจอมป่าแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าทำยังไงให้คนอยู่ได้ป่าอยู่ได้สัตว์ป่าอยู่ได้นั่นก็คือต้องมีแนวเขตชุมชนแต่ทั้งหมดเนี่ยต้องอิงอยู่บนข้อมูลวิชาการที่อาจารย์มีส่วนในการสำรวจศึกษาแผนที่ศักยภาพของป่าตะวันตกนะครับแล้วอาจารย์ก็ แยกแยะนะครับ ชุมชนออกเป็นกลุ่มต่างๆอย่างมียุทธศาสตร์แล้วก็มีโครงการร่วมกับกรมป่าไม้ในขณะนั้นนะครับจนเปลี่ยนเป็นกรมอุทยานในการที่จะทดลองสำรวจแนวเขตของชุมชนทั้งหมดร้อยกว่าชุมชนนะครับอันนี้เป็นชุมชนที่คริตตี้ล่างผมยังจำได้นะฮะที่คริตตี้ล่างนี่แหละ ที่อาจารย์รัตยาเคยสอนผมกับน้องๆภาคสนามทีมแรกๆว่าอาจารย์ขออย่างเดียวว่าเวลาทำงานเนี่ย ขอให้พวกเราใช้ความนอบน้อมถ่อมตน เจ้าหน้าที่มูลนิธิสืบต้องทำงานด้วยความนอบน้อมถ่อมตน ผมนี่ว่าเป็นเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับไม่ว่ากับชาวบ้านกับพี่ๆป่าไม้หรือกับผู้คนที่เราต้องประสานงานด้วยแล้วงานของพวกเราเป็นงานที่อยู่ในความขัดแย้งป่าไม้ก็หาว่าเราเนี่ยนะครับเข้าข้างแต่ชาวบ้านชาวบ้านก็หาว่ามูลนิธิสืบเนี่ยเป็นแต่ป่าไม้นะครับจะมาจับเราหรือเปล่า ท่ามกลางความขัดแย้งนี่แหละครับสิ่งที่ทำให้พวกเรารอดพ้นจากพยานอันตรายก็คือ ความนอบน้อมถ่อมตนที่อาจารย์สอนพวกเราแล้วก็ให้พวกเรายึดถือปฏิบัตินะครับ ในทศวรรษที่สองเนี่ยอาจารย์ทิ้งมรดกสำคัญไว้ก็คือดอกไม้หกกลีบว่าเราจะรักษาป่าตะวันตกไว้ยังไงดอกไม้นี่เป็นลายมือและฝีมืออาจารย์วาดเองนะครับแต่จริงๆอาจารย์เขียนไว้เป็น กระดาษ เอ สาม แล้วเขียนไว้โดยละเอียดเลยนะครับว่าเราจะรักษาป่าตะวันตกไว้ได้ยังไงก็คงจะ สืบทอดกันเป็นสมบัติสำคัญของนักอนุรักษ์มูลที่สืบต่อไปนะครับทั้งหมดก็เพื่อที่จะให้ชาวบ้านกับเจ้าที่ป่าไม้เนี่ยอยู่กันได้นะครับบนฐานข้อมูลแนวเขตชุมชนที่อาจารย์เองก็วิ่งเข้าวิ่งออกในป่านะครับกับชุมชนต่างๆนะครับนี่มีคุณภานุเดชเป็น มือทำงานคู่ใจนะครับวิ่งเป็นหัวหน้าภาคสนามในขณะนั้นแต่ในทศวรรษที่สองนั่นนะครับ สารพัดโครงการเลยครับทั้งถนนที่จะตัดเข้าป่าในรูปนี้ก็เป็นเวทีซึ่งอาจารย์รัตยาไปคุยกับชาวอุ้มผางที่จะมีถนนจากกำแพงเพชร ตัดเข้าไปชาวอุ้มผางก็เรียกร้องชาวกำแพงเพชรก็เรียกร้องแต่นักอนุรักษ์ก็เห็นว่ามีผลกระทบนะครับเราก็ลุยเข้าไปคุยกับเขาเลยนะครับ เขื่อนก็จะมาเมืองแร่ก็มี นะครับการท่องเที่ยวก็บุกนะครับในทศวรรษที่สองเนี่ยอาจารย์รัตยาเป็นนางสิงห์เฝ้าป่านะครับคุณชุติมานุ่นมันมติชนเป็นคนเขียนคอลัมน์เรื่องนี้นะครับแล้วก็มีคนเรียกฉายาอาจารย์นี้ตลอดมานะครับ ใน ทศวรรษที่สองเนี่ยเราได้แผนที่หนึ่งออกมานะครับเป็นแผนที่แนวเขตชุมชนตามโครงการจัดการพื้นที่คุ้มครองอย่างมีส่วนร่วมหรือโครงการจอมป่าทำงานร่วมกับกรมอุทยาน ผมยังจำแม่นเลยครับแผนที่ฉบับสีเขียวๆนี่แหละที่เราปริ้นเป็นแผ่นน่าจะใหญ่กว่า เอ หนึ่ง ด้วยซ้ำ เอ หนึ่ง ต่อกันหรือเป็นแผ่นใหญ่มากอะเพราะผมเป็นคนถือ นะครับแล้วเราก็ไปหาอธิบดีหน้าดุมากชื่อคุณดำรงพิเดชแกมีชื่อเสียงในชอบปราบปรามชอบจับหน้าก็ดุหนวดแต่นี้เป็นหัวหน้าพรรคอะไรทวงคืนผืนป่านะมียี่ห้ออยู่ซึ่งแกแกไม่น่าจะชอบงานจัดการเรื่องคนเรื่องป่าแกชอบ แกน่าจะชอบแบบจับกลุ่มอะไรแบบเนี้ยอาจารย์รัตยาปูแผนที่ปุ๊บปูแผนที่เสร็จปั๊บนะครับแล้วก็ลงไปนั่งพับเพียบปุ๊บ โอ้โหห้องอธิบดีถ้าหรูๆเห็นอาจารย์ลงไปนั่งแต่อาจารย์ก็น่าจะอายุจะแปดสิบแล้วอธิบดีคนดุคนนั้นก็รีบลงมาอาจารย์อย่าอย่านั่งเลยจนในที่สุดต้องลงมานั่งฟังสิ่งที่อาจารย์อธิบายสุดท้ายสิ่งที่อาจารย์อธิบายก็ชนะใจนะครับก็บอกว่า เออจะจัดการคนในป่าก็ต้องทำอย่างเงี้ยถึงจะสงบสันติกันเนาะไม่ต้องวิ่งไล่จับกันมากนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ ทำผิดคิดร้ายอะไรไม่ได้เป็นอาชญากรอะไรดังนั้นเนี่ยมาอยู่ร่วมกันอย่างมีกติกานะครับคุณดำรงพิเดชเป็นคนแรกที่ยอมรับ เส้นแนวเขตนี้แล้วก็อธิบดีท่านต่อๆมาก็รับจนในที่สุดผ่านมาอีกไม่กี่ปีครับ สี่ห้า ปีนะครับ รัฐมนตรีสุรศักดิ์กาญจนรัตน์กับอธิบดีธัญญาเนติธรรมกุลก็ใช้แนวทางนี้แหละครับเป็นนโยบาย ให้พวกเราไปช่วยร่างกฎหมายเป็นคณะทำงานจน มีกฎหมายฉบับใหม่ออกมาที่ให้คนกับป่าอยู่ด้วยกันได้ ในทศวรรษสามทศวรรษเนี่ยนะครับผมเห็นว่าอาจารย์ระยาทำอยู่สามเรื่องคือตึงจากพื้นที่ห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่ที่เป็นพื้นที่ที่คุณสืบนาคเสถียรให้ความสนใจนะครับแต่กลุ่มป่าตะวันตกเนี่ยคุณสืบยังไม่ได้ทำอาจารย์รัตยาก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้างเครือข่ายพันธมิตรขยายออกมาจนในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ นโยบายเกี่ยวกับคนในป่าเนี่ยก็ได้ขยายไปสู่ทั้งประเทศโดยการแก้กฎหมายให้ชุมชนที่เหมือนในป่าตะวันตกเนี่ยนะครับสามารถอยู่กันได้โดยสงบสันติปกติสุขนะครับจนถึงในปัจจุบันกฎหมายนี้ออกมาเมื่อปี สองห้าหกสอง ซึ่งก็เป็นทศวรรษที่สามที่อาจารย์ทำงานสิ่งแวดล้อมพอดีนะครับไม่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับการลาดตระเวนการวิจัยเรื่องสัตว์ป่าก็ได้ขยายผลไปทั่วประเทศนะครับ ก็สมตามความตั้งใจนะครับมีโมเดล มีจนปัจจุบันมูลนิธิสืบก็เสนอมรดกโลกทางธรรมชาติอยากจะเสนอนะครับเป็นป่าตะวันตกทั้งผืนเพราะมีความพร้อมแล้วก็มาจากสิ่งที่อาจารย์รัตยาดำเนินการไว้นะครับ ในทศวรรษที่สามเนี่ยมีเรื่องที่ผมสำคัญนะครับเรื่องที่ผมอยากเล่าให้ฟังเป็น คืออาจารย์กังวลเรื่องเขื่อนแม่วงมากเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ที่น้ำท่วมแล้วรัฐบาลก็จะสร้างให้ได้เขื่อนแม่วงเขื่อนอื่นๆในป่าเยอะมากนะครับอาจารย์ก็เศร้าแล้วอาจารย์ก็กังวลนะครับก็มีคนแนะนำอาจารย์ธงชัยพันธ์สวัสดิ์นะครับอดีตประธาน ที อี ไอ สิ่งแวดล้อมไทยบอกอาจารย์ต้องไปกางเต็นท์ประท้วงอยู่ที่หน้าสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อม อาจารย์บอกเอาทันทีมูลที่สืบไปพูดอาจารย์จะกางเต็นท์แล้วไม่พูดอะไรเพราะว่าไม่รู้จะตายหรือเปล่าเขาคงอย่างนั้นนะครับ อาจารย์เด็ดเดี่ยวมากจนเราต้องเปลี่ยนยุทธวิธีมาเป็นเดินนะครับจากแม่วงมากรุงเทพ อาจารย์ก็ไปเดินด้วยหลายวันนะฮะผมประทับใจ ช่วงนี้ที่สุดตอนนั้นฝนตกผมเดินตามมาผมแทบจะร้องไห้นะเพราะว่า ฝนมันก็ตกตอนนั้นเราข้ามแยกบางปะอินมันซับซ้อนมากครับจากแถวๆก่อนถึงแยกบางปะอินเข้ามากรุงเทพอะครับ อาจารย์ก็มาด้วยเราก็ไม่อยากขัดความตั้งใจฝนก็ตกจะเดินตัด ถนนสายเอเชียแปดเลนรถบรรทุกวิ่งกันนะครับเราต้องกั้นถนนก็กั้นลำบากแปดเลนต้องปีนไอ้ ที่กั้นระหว่างถนนด้วยนะฮะแล้วก็ต้องขึ้นไอ้สะพานข้ามแยกซึ่งปกติมันไม่มีทางเท้านะครับแต่เราก็เดินประท้วงนะฮะเราก็ต้องผ่านความยากลำบากนี้ไปก็ไม่อยากขัดศรัทธาอาจารย์ นะครับพวกเราเองก็สามารถพาอาจารย์ผ่านตรงนี้มาได้ตอนนั้นอาจารย์อายุแปดสิบสองนะครับ พอเขียนตรงนี้นะครับมีน้องคนหนึ่งที่เคยอยู่มูลนิธิสืบผมโพสต์ เฟซบุ๊ก ไป ก็เติมมาว่าอาจารย์รัตยาเคยบอกว่า ศรัทธาเคลื่อนทุกสิ่งได้ นะครับ วันนั้นเป็นวันที่ผมนั่งอยู่ข้างๆที่นั่งของอาจารย์ก่อนที่จะขึ้นโพเดียมอะฮะ ผมคิดแบบว่าเออ สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยโดยบุคลิกของอาจารย์ที่เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนทำงานอาจารย์บอกว่ายิ่งกว่าปิดทองหลังพระอีกคือทำงานเพื่องานอย่างเดียวนะครับทั้งเรื่องของฐานที่เป็นคนอาจารย์เป็นคนออกแบบฐานรองรับรูปปั้นคุณสืบแล้วก็ที่เป็นฐานที่ไม่ไม่ใครเห็นแต่พลังนั้นยังอยู่เป็นรากฐานที่มั่นคงหรือการสื่อสารนะครับที่ปล่อยพลังศรัทธาออกไปนะครับและอย่างคาดไม่ถึงมันกระจายไปได้ทั่วผืนป่า นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็น พลังที่ผมพลันคิดได้ขึ้นมาตอนที่นั่งมองภาพต่างๆที่อาจารย์นั่งเยื้อนั่งอยู่ที่บนโซฟาข้างๆผมก่อนที่จะขึ้น ไปบนเวทีนะครับผมก็คิดอย่างนั้นดังนั้นในวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้นะครับผมก็ถือโอกาสได้กราบนะครับแล้วก็แสดงมุทิตาจิตนะครับผ่านทั้งเวทีของ ชมรมผู้อาวุโสที่การแคร์แห่งชาตินะครับแล้วก็มาถึงขอเก็บ รายละเอียดแล้วก็เนื้อหาต่างๆเอามาฝาก ท่านผู้ชมในรายการ Seub Talk ในช่วงสงกรานต์วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ปี หกห้า นี้ด้วยนะครับ มุทิตาจิตให้อาจารย์รัตยาครับศรัทธา เคลื่อนได้ทุกเรื่องจริงๆครับ